นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆนะครับ
พอดีกับให้นางรำเราได้พักก่อน เพราะว่านางรำชุดนี้จะต้องเดินร่วมขบวนด้วยนะครับ ย่างร่วมขบวนน้ำ คือเพิ่นจิตอาสาคักเติบ ฟ้อนแล้วบ่แล้ว บอกว่าให้ย่างก็อยากย่างน่ะเพิ่นอยากย่างนำไปอีก
เร็วๆมันแดด
ปูสาดอันปูสาดไว้นะขออนุญาตเหยียบเด้อบัดน่ะเด้อ เพิ่นเวลาเพิ่นขึ้นรถเพิ่นก็สิเหยียบแล้วก็รถเคลื่อนออก สะดวกบ่ครับรถสะดวก ฮะ กะสิว่าได้อยู่นี่ ช่วงรอประธานมีอะไรไหม มีอะไรไหม อ๋อบ่เป็นหยังครับเพิ่นมาเบิ่งแล้ว ประธานมาดูแล้ว แต่กลับไป เปลี่ยนชุดนิดนึง เปลี่ยนชุดนิดนึงว่างั้น พอดีครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิคมเพิ่นกำลัง เตรียม พาหนะใส่น้ำเพิ่นสิมีน้ำบริการไป สุดทางคนละครับไปตลอดทาง
หันไปพี่ครับ หันไป
นางรำบางคนมากอะมาบอกผมว่าให้รำอีกนะฉันว่า ประธานมาให้รำอีกนะสั่น ผมก็เลยว่าเอาล่ะเฮายางมันสิเมื่อย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เฮายางออกบ้านมันสิเมื่อยเอาล่ะ เพิ่นติดใจไหม บ้านอื่นมีบุญก็บอกมาเด้อ มีบุญเพิ่นสิไปมัดจำไว้ เพิ่นสิไปมัดจำเจ้าภาพไว้
ฮ้อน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 
นั่นเห็นบ่พอแต่ลำแล้วแล้วแดดแจ่มเลยบัดนี้ มันเป็นความโชคดีของนางรำ
ฮ้อนหลาย
อ๋อ ประชาสัมพันธ์ตามเสียงยาวๆครับ ดังฮอดใสได้ยินฮอดใสก็บอกกัน ต่อไป พี่น้องทางไทยในบ้านว่า
ครับสวัสดีครับ
เพิ่นสิผ่านหน้าบ้านเฮาบ่เนาะ ผ่านหน้าบ้านเฮาเพิ่นสิเพิ่นอาจสิมีน้ำมีเครื่องดื่ม
โอ้ฮ้อน
มาเลี้ยงหน้าทางว่าซั่นเพิ่นว่าเอาเว้าให้ฟังจะไปเสียใจว่าซั่น เอาขอทางคณะกรรมการขอพบ ผู้รับเหมา ผู้รับเหมาร้านค้าผู้รับเหมาสถานที่ครับ เดี๋ยวนี้ครับ ผู้รับเหมาสถานที่ขอเชิญพบกรรมการที่กองอำนวยการเดี๋ยวนี้เลยครับ
เป็นหมู่กันกับอันใด
เพิ่นถามว่าสิผ่านทาง
ผู้ใดครับ
บ้านเดียวกันละบ้านติดกัน
ส่วนไหน แล้วก็นำเรียนเสียงง่ายๆไปยังพี่น้องที่ภายในบ้านนะครับ
อ๋อ
ขบวนแห่เฮานี่
อืม
อันดับแรกพี่น้องโนนสง่า พี่น้องโนนสง่าอาจจะได้เห็นแวบหนึ่ง
ไปได้หมดเด้อไปได้หมดเด้อ
เพราะว่า ตอนนี้
นกเขาไปสู้มอง
ออกจากประตูทางด้าน
ครับสะออนพี่น้องด้วยครับคนหลายหลาย
ตะวันออกนะครับ ทางด้านตะวันออก
ปูสาดก็เต็ม
ด้านตะวันออกนะครับเลี้ยวขวา ไปโนนสง่าครับ ไปโนนสง่าแล้วก็อ้อมไปตามเส้น เป็นว่าเส้นไปทางสวนอาวิชิตชัย ไปหาบ้านมันจะเป็นสามแยกเลี้ยวขวา ขึ้นถนนสายการลงทุนเขาทอง
นี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆพี่น้องกำลัง
ผ่านโขงหน้าน้ำ
ปูสาดเต็มครับผมแต่ว่าไปบ่ได้มันแดดครับผม
เข้าบ้าน ท่อทนาย พอท่านโยธา ตรงไปพูดครับ
ครับผมเลยแม่
ไปฮอดทั้งคุณกิเลสทั้งบ้านคุณกู้ คุณมีสีทอง
ครับขอบคุณครับ
นะครับ ไปชนคุณด้วยครับ แล้วก็เลี้ยวขวา
แดดฮ้อน
ตรงไปบ้านวัดประสงค์
โอ้
ตามมานี่
น่านโอ้
จากวัดประสงค์
ตามมาจากกรุงเทพนี่ก็ตามมาจากกรุงเทพนั่นนี่
อา
แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆจนถึงบ้าน
อยากไปเที่ยวจังเลยน่าน
ด็อกเตอร์วุ
ปีที่แล้วรถไม่พร้อม
ฒิพงศ์ ถึงบ้านด็อกเตอร์วุฒิพงศ์
ปีนี้รถพร้อมแล้ว
ตรงนั้นจะเป็นสามแยก
ครับครับ
ชาน้องเนย
อ้าวๆๆๆๆเออหนึ่งสอง
ทางบ้านพ่อใจ บ้านพ่อใจ
ขอบคุณครับ
บ้านพ่อใจบ้านทอง
อาโอเคครับขอบคุณครับ ครับผม มื้อแลงพ้อกันมื้อแลงพ้อกัน
พอกัน
ครับ
มาเลี้ยวซ้าย ตรงหัวมุมบ้านผู้หลงสุภาพ แล้วก็ซ้ายหัวมุมที่บ้านผู้หลงสุภาพ แล้วก็ตรงมาครับประตูทางเข้าทางเมืองไทย นะครับ
ครับผม
ทีนี้เราไม่ได้ไปทางสระน้องแค เพราะว่ารถเรามันยาว มันเลี้ยวไม่ได้มันเลี้ยวโค้งไม่ได้ นะครับ พี่น้องที่อยู่ภายในบ้านอยากร่วมทำบุญ ครับพี่น้องขบวนแห่ พี่น้องสามารถนำขวดน้ำ หรือภาชนะบรรจุน้ำเย็ สะอาดสะอาด มาวางไว้ที่หน้าบ้านของท่าน
จ๊ะเอ๋
เพื่อให้พี่น้องสะดวกที่
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
กระหายน้ำได้ดื่มก็จะเป็นบุญเป็นกุศลกับท่าน เป็นบุญเป็นกุศลกับทีมงาน
ซื้อหยัง ซื้อหยัง
ของน้องถือว่าแม่นะครับ
มันต้องมีชื่อตั่ว
การใช้
ครับผม
สวัสดีค่ะป้า
โชเฟอร์มาครบหรือยังครับ
เรียก ผู้ดีแท้
ผู้ดีบ่
เนียนอยู่อันต่างกันกับอยู่ไหนอัน
ผู้ดีผู้ดีก่อนไหน
อ๋
นั่นอีกแหม
พอกันใช้
อ ครับ
มื้อแลงขออันเลขน้องอุ๋งอิงเนี่ยเด้อ ขอเลขน้องอุ๋งอิงเนี่ยเด้อ
อีหลาน้อยอะติโอ้ยเบิ่งเบิ่ง
เออขอเลขอีหลาเนี่ย
แม่นๆเดี๋ยวสิพา
เด้อ อย่าลืมเด้ออย่าลืม
เอาดอก เดี๋ยว ต้องฟังเอาดีๆเด้
ตัวจริงเรารอก่อน
แม่น
ต้องฟังเอาดีๆเด้
ดีไหม
เออ ไอ้พ่อกานต์ชัยพ่ออันพญา
พ่อพญา
น้องอุ๋งอิงพ่อพญาน้องอุ๋งอิง
อา
ว่าไปเบิ่งในอัน
บ่
ไอ้ YouTube คือเฒ่าปัดตัวแท้คือ
อืม
ตัวแท้เราบ่เฒ่าเลย
รอแท้สันเด้
เขาเฮ็ดเอาเขาเฮ็ดเอา
เรารอ
เอากระทายนั่นล่ะ
เรา
เรารอเด้ล่ะ
รอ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 
ใส่กล้องเจ้า
อย่าลืมอย่าลืม
ครับผมครับผม
แล้วพอกันใช้เด้อ
ครับขอบคุณครับ
มาจังไหนกะทายวะ
คุณแม่นี้เราเด้
มาไทยให้เราไหมล่ะ
ใส่กล้องเจ้า
มาไทยให้เราไหม คนรอบ่ได้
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 เอ๊ะก่อนหมู่เอ๊ะ
โอเค
รอบ่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไทยเด้อตัวแท้เรา
มื้อแลงจั่งมาถ่ายแฮ่งคักกว่านี้อีก <chuckles> ครับผมโอ้ยเห็นทุกคนเลย
พ่อพญาน่ะพ่อพญาน้ององอิงน่ะ
ครับ
พ่อพญาอีหล่ะ
เบิ่งในยูทูบก็บ่คือพญาบัดที่ไหนเราคือพระเอกคนเด้ล่ะ
สุดยอด อืม โอ๊ย
บ่เราเบิ่งตัวแท้เรานุ่ม เบิ่งใน YouTube เราบ่นุ่มตัวแท้
พู้นพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับสดๆร้อนๆ แม่น
เราไป
มา
เป็น FC นะคะ
ขอบคุณครับ ครับผมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ มื้อแลงพ้อกันครับงานฟรีนะครับคืนนี้งานฟรี ครับบ่มีการเสียบัตรมีแต่การทำบุญครับ คนหลายครับพี่น้องเอ้า
ก็เลยเป็นอะไรกรรมเล่นประกาศกันเลยมันจะกับกองยา
พ้อกันคลิปหน้าครับ
ตอนนี้ โชเฟอร์เชิญครับตามลำดับผู้ใหญ่
ร้อน
ผู้ใหญ่ใจจ๋า จากตามลำดับนะครับเพราะว่า เวที
โอ๊ยร้อน
เข้าประจำที่
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
ประกาศให้